สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทั้งหลายบาทนี้ก็สิได้ปล่อยเลขวันที่หนึ่งนะครับ
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งต่อไปครับ เดือนสิบเอ็ด
ครับ
พิจารณาเบิ่งเอาบาทนี้ครับ
บัดนี้รัฐบาลไทยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าเริ่มรัฐบาลไทยเลยค่ะ
รัฐบาลไทยนี่เป็นสูตรหรือเป็นฝันครับ
สูตรสูตรครับ สูตร
สูตร
เป็นสูตร
บ่ได้เอาความฝันมาใส่ไม่เลยมันบอกว่า
บ่บ่
ครับ สูตรเอาคุณพ่อจำได้บ่เดี๋ยวผมเขียนครับ
แต่ว่ากะเกี่ยวความฝันเพิ่มเข้าไปอยู่
จ้า
อ๋อความฝันความฝันพ่อฝันมาจากไหนครับ
เอาก็ได้ค่ะ
ก็ฝันว่าได้จับปีงอก้นนั่นแหละ
อ๋อจับปิงออกก้น
ครับ ครับมันสิเข้าร่วมกันเลยเลขจุ่มนี้
โอ้ค่ะ
อ๋อครับ
วันต่อไป
มันสิ
จับปิง
ครับฝันว่าได้จูงงัวเนี่ย
จุงว่าจับปิงออกก้นนี่พ่อตีเป็นเลขเป็นตัวใดครับ
เป็นแปดสองสองแปดตัวเน้น ตัวเน้นมันคันตามที่มันออกมาแล้วมันสองแปด
เอ้า สองมาได้ใส่ครับพ่อ
หืม
สองนี่เอามาจากใส่
สองมันอยู่ในตำรา
อ๋อในตำราฝัน
ในตำราฝัน
ครับถ้าเป็นสามตัวเป็นตัวใดครับพ่อ
มัน
มันเป็นสามตัวก็เป็นเก้าแปดสอง
เอาเก้ามาได้ใส่พ่อ
เก้านี่ก็เน้นมาจากตำราคือกัน
เก้ามาจากตำรา
อืม
ครับ
บ่คือไทบ้านเฮาตีแม่นบ่พ่อ
บ่
แต่แม่นแต่ว่าเนาะตีสิตีเป็นแปดห้าห้าแปดเนาะ
ครับ
ก็ตีหาแปดแปดหาละมันได้เทียตีแปดหามันออกถ้าสองแปด
โอ
โอ้
ได้จับ้ทางเพิ่นถือก
ทางถือ
จำทางเพิ่นถือได้จับทางเพิ่นได้
ครับ
พ่อพ่อฟันย่ำไหนมันสิออกแบบนี้
แล้วบัด
ครับ
ครับแล้วบัดจูงงัวเด้อพ่อ
จูงว่าก็แสดงว่าเฮาได้ถือแล้ว
โอ
โอ
ซื้อถือแล้ว
้ค้รับเลขเขาแล้ว
เลขเขาแล้ว
ครับ
ที่ฝันว่าได้จูงงัวเนี่ย
จูงงัว
เพราะว่าจูงบ่ว่างเลยจูงจักว่าจูงไปใช้ต้องไปใช้จูงอยู่พ่อปานนั้นเลย
อืม
งัวนะ
บัดนี้เลข
บ่แม่นงัวน้อยเด้งัวใหญ่
ครับเลขฝันกับเลขคำนวณนี่เข้ากันพอดีบ่ครับ
มันเข้ากันพอดีเลย
จ้ะ
วันที่หนึ่งนี่วิ่งตัวใดครับคุณพ่อ
วันที่หนึ่งนี่ก็วิ่งเก้าสาม
วิ่งเก้าวิ่งเก้ากับสามบอกว่า
วิ่งเก้ากับสาม
เด่นเก้าบอกว่า
เด่นเก้าร่องสามตัวเน้นก็เน้นเก้าสามแต่ว่าเก้าสี่ร่องไว้เด้อ
ร่องสาม
เก้าสีร่อง
เก้าสี่ร่องไว้หน่อยหนึ่ง
ร่องสามจับคู่แล้วพ่อ
จับกูกะเก้าสาม
สามตัวมีบ่พ่อ
สามตัวก็เก้าไอ้หกเก้าสาม
หกเก้าสาม
สามตัวหกเก้าสาม
หางเดียวบ่พ่อสามตัว
สามตัวหางเดียว
จับคู่เก้าสามเก้าสามแล้ว
เอาเออเออเอาตัวร่องลงไว้อีกก็ได้หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่เพราะว่าเขียนไว้อยู่นี่มันมีมันได้เขียนหกเก้าสี่
ยังรอบ่
หกเก้าสามแล้วก็หกเก้าสี่
เอาเลขฝันลงไปนั่มเก้าแปดสองว่าถ้ามันถ้าบ่ออกเล่าหันเป็ดไทย
เก้า เก้าแปดสอง
เท่านั้นละ
อืม จับคู่สองตัวนี่มีจักมีจักหางครับพ่อ
ตัดเด่นเอาเลยตัดเด่นเลยครับอยู่ในหันละอยู่ในหันหมด
อยู่ในนี่บ่ เก้าสามเก้าสี่
แปดสอง
แปดสองนี่บ่พ่อ
ครับ
ซุมพ่อเขียนไว้มีบ่ครับ เดี๋ยวมันจะว่าบ่คือกันอีก
โอ้อันนี้กล้อง <coughs> โอ้เนี่ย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 
มันหยังน่ะ
เออเนี่ยเราเขียนไว้
ครับ
โอ
นั่นบ่
้พ่อเขียนมา
ที่ครับที่บันทึกไว้แล้วนี่ครับ
โอ้เก้าแปด
เบิ่งเอาเด้อ
รัฐบาลไทยแม่นบ่ครับพ่อน่ะ
รัฐบาลไทย
เก้าแปดเก้าสามเก้าสี่สามศูนย์สี่ศูนย์
อืม
โอ้บันทึกไว้เรียบร้อยนี่กล้องบันทึกตัวนี่
อืม
กล้องขอมูลตัวนี้
เก้าแปดเก้าสามเก้าสี่สามศูนย์สี่ศูนย์มีเท่านี้เห็นบ่พ่อ
ครับครับนี่เท่านั้น
อืม
ก็เลยเอาเลขเอ่อ
อันนี้ให้เต็มชุดนี่นี่
เลขฝัน
อืม
อืมเอาเตรียมมาหา
เอาทางนี้ก็มีมันหยังนี่พ่อทางนี้
อันนี้สิพันโอ้เลขฝันนั่นล่ะนั่น
อืมเอาหมุนมาให้เพิ่นเบิ่งนำพ่อ
ครับตัวนี้เป็นเลขฝันเด้อนี่เด้อ
เออ
เลขฟัน
เลขฝัน
โอ
จับ้สุดเซล่าจับสุดเซ รัฐบาลพร้อม
เลขฟัน
อืม
เลขฟันนี่ห้าแปด สองแปดวิ่งแปดบ่ว่า
ครับ
อืม โอ้ตีไปครบสูตรแล้ว
อืมบ่มีลืม <laughs>
ห้าแปดสองแปดวิ่งแปด
ห้าแปด
โอเคพอวันนี้เอาทั้งนี้หมุนหมุนทั้งหลายๆตัวมาพ่อ
สองแปด
สองแปด
อันนี้มันผ่านไปแล้ว
บอบอบอทั้งคนทั้งเออนั่นแหละครับ
จ้า
นี่แหละ เอาพี่น้องเบิ้งให้มันครบ
วิ่งแปด
เบิ่งเอาให้มันครบเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย
เดี๋ยวคนเดียวว่าพอเห็นอันนี้
มันยังค่อยบ่ได้ ถามกันยาก
ครับ
ครับ
เนี่ยเต็มสูตรแล้วบาทนี่แม่นบ่พอ
โอ
ครับ
้
เออเอาลงเลยพ่อบาน
ครับ ให้เต็มสูตรคัก
อืม
โอ้ยงวดนี้มั่นใจคักว่าพ่อ
คือเก่าเต็มร้อย
เต็มร้อยเลยบ่ครับ
อืมเต็มเลย
ครับ
บ่เกินบ่พ่อเกินบ่
บ่ บ่ให้เกิน
เอ้าผู้ลางคนว่าว่าฮอดล้านเปอร์เซ็นต์มื้อนี้พ่อ
กระสร้างเพิ่น
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์มันกระเทินแล้วมันเป็นคนกระเทินแล้ว
<laughs>
มันเกิน
มันเกิน
สามตัวเน้นตัวได้ครับพ่อ
ให้เน้นหกเก้าสาม ตัวเน้นเน้นหกเก้าสาม
สองตัวเดียวพ่อ
ครับ สองตัวก็ให้เน้นเก้าสาม
เก้าสาม
แต่ว่าอย่าเผือเลขร่องเด้อโอ้เลขฝันอย่าเผือเลขฝันเด้อ
ล่องตัวใดครับ
<laughs> เลขฝันเลขฝัน
เด็กฝัน
อืมอย่าลืมอย่าลืม
ครับอย่าลืมแท้ๆเลขฝัน
อย่าลืมเลขฝันเก้าแปดสอง
เก้าแปดสองอย่าลืมแท้ๆเลขฝัน เพราะลางทีมัน ถ้ามันบ่เขาเล่ามันสิมาไทยมันสิมารัฐบาลก็ได้
เพราะว่าพ่อเพิ่นจับจุดเจ้าของฝันได้เนาะ
อืม
ครับ
อืมฝันยามไหนฝันอะไรจับปีงจะแปดหาของเราซ่อมป้อนบ่ถือเที่ย
ฮะ <laughs> ตั้งแต่ว่าเมื่อนี่เตี้ย
เออ
ต้องพ่อเรามีตำราเนาะปล่อยตาม
เอาคุณพ่อ
เพิ่นมีตำราเบิ่ง
ตำรา
อืม
โอ้โห สวยจัง
เออ
เงาสวยว่าซั่น
สวยจังเลย
เอาลงจักหน่อยก็ได้
ว่าจะให้เม็ดเดียวก็ให้บ่ได้
เขียนบ่เนาะพี่น้อง
<laughs> ย่านมันโพ
เดี๋ยว
วิ่งเก้ารองสามนะครับ
วิ่งเก้าล่องสามครับ เด่นที่สุดกับเก้าสาม หกเก้าสาม เก้าสี่เขียนลงเลยบ่
ครับ
อ่ะมีแล้ว
ครับ
มี
มีแล้ว
พ่อ
อยู่ครับ
ครบหมดแล้วพ่อ
เอา พ่อขึ้นนิดเดียว
แต่ว่าก็
เอาคืนนิดนึงค่ะ
บ่คิดว่ามันสิมาดอกเก้า
โอเคครับ
อืม
สี่คันมันมามันสิมาแปดสองละก่อนแปดสอง
ครับผม
อืม
สองแปด
เอาพี่น้อง
คันบ่มาตัวนี้มันมา
แคปหน้าจอขยายเบิ่งเอาเด้อ
เผลอๆนี่พอว่ามันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่เลย
อ๋อ
เฉพาะรัฐบาลเด้อ
อืม
ครับ
สำหรับรัฐบาลไทย
มันใจร้ายปานใดก็ว่า
เต็มร้อยครับ เต็มร้อย เต็มร้อยคือเก่าเด้อ แล้วยกโป้แล้วก็แถมก้อยไปอีก
อ่ามือ
พวกน่ะ
<laughs>
นี่แห้งคักบาดนี่
อืม
ยกโป้แถมก้อยเลย รัฐบาลไทย
มันใจเกินร้อย
ชัดเจนอยู่ดอกเนาะ
ครับ
เอาสองอันมาให้กัน
เอาพี่น้อง เป็นแนวทางพ่อขจรนะครับ รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ตามนั้นนะครับ
ครับเอาก็ขอบคุณพ่อขจรหลายๆเด้อครับ
ครับ
ครับอารมณ์สั่น
แนวทางรัฐบาลไทย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณลูกๆทุกคนเด้อ
ครับ
เอฟ ซี นะไกลทั้งไกลทั้งไกลก็ได้ไอ้โชคให้มานทุกคนทุกคนครับสาธุ
เออเอาเอาลงสะพอเดี๋ยว
สาธุ สาธ
ค่ะ
ขอุถามอีกน้อยหนึ่งครับ